จากคุณภาพมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะค่ะ ค่ะก็สุเปิดบ้านนะคะ แวะมาค่ะให้กำลังใจสุภัตตานะคะ ในจากคุณภาพมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะค่ะ ค่ะก็สุเปิดบ้านนะคะ แวะมาค่ะให้กำลังใจสุภัตตานะคะ ในไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะคะ ที่ทุกวันนี้สุก็เห็นนะคะ ในกลุ่มแม่บ้านนะคะวิสาหกิจชุมชนที่เข้ามาให้กำลังใจและก็จะแบ่งปันในเรื่องการทำถั่ว5สีอย่างไรให้อร่อยเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับอร่อยแล้วถั่ว5สีทำอย่างไรที่เราไม่รู้ว่าประโยชน์และคุณสมบัติเขามีมากมายที่อยู่ในตัวนะคะ ก็จะมีถั่ว5สีขายนะคะเขาจะเป็นถุงอะค่ะ อัดมาเลย5สีในถุงเดียว ราคาไม่แพงค่ะ รู้สึกจะจำได้เนาะก็ไม่แพงดีแค่นิดเดียวเองแค่นิดเดียวเองนะคะ นิดเดียวเองค่ะแล้วเราก็จะได้น้ำถั่ว5สีที่แสนวิเศษแล้วก็อร่อยมากทำถั่ว5สีให้อร่อยและทำอย่างไรจะให้อร่อยก็อย่าลืมนะคะ มาให้กำลังใจสุภัตตานะคะ สุภัตตาก็จะบอกเคล็ดลับนะคะ มันก็จะถูกลงอีกแล้วเราก็จะมาใช้ ทุกสีทุกสีนะคะ แบ่งเป็นมื้อค่ะ แบ่งเป็นมื้อที่เราจะรับนะคะ ทุกท่านค่ะ ในถั่ว5สีจะมีถั่วอะไรบ้างคะค่ะ ก็จะมีถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว ถั่วขาวให้อร่อย แล้วถั่ว5สีทำอย่างไรที่เราไม่รู้ว่าประโยชน์และคุณสมบัติเขามีมากมายที่อยู่ในตัวนะคะมันก็จะถูกลงอีกแล้วเราก็จะมาใช้ ทุกสีทุกสีนะคะ แบ่งเป็นมื้อค่ะ แบ่งเป็นมื้อที่เราจะให้อร่อย แล้วถั่ว5สีทำอย่างไรที่เราไม่รู้ว่าประโยชน์และคุณสมบัติเขามีมากมายที่อยู่ในตัวนะคะ และก็ถั่วเหลืองในถั่วแต่ละชนิดนะคะ จะให้ประโยชน์มากมายแตกต่างกันออกไป ที่สำคัญที่สุดรู้ไหมคะเพื่อนๆ และก็ถั่วเหลืองในถั่วแต่ละชนิดนะคะ จะให้ประโยชน์มากมายแตกต่างกันออกไป ที่สำคัญที่สุดรู้ไหมคะเพื่อนๆ เอาแค่3วันกำลังจะพอดีค่ะ นะคะ ถ้ามากเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทุกชนิดค่ะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเรามาแช่เย็นไว้ มันก็ลงทุนไม่มากค่ะ ได้ครบแทบจะทุกอย่างนะคะ ในถั่ว5สีลงทุนแค่ซื้อถั่วมา5ชนิดค่ะเพื่อนๆ ใน มีขายทั่วไปค่ะใจสุภัตตานะคะ สุภัตตาจะเปิดบ้านต้อนรับทุกท่านค่ะ ลงทุนไม่มากค่ะ ได้ครบแทบจะทุกอย่างนะคะ ในถั่ว5สีลงทุนแค่ซื้อถั่วมา5ชนิดค่ะเพื่อนๆ ใน มีขายทั่วไปค่ะนะคะ มันก็จะถูกลงอีกแล้วเราก็จะมาใช้ทุกสีทุกสีนะคะ แบ่งเป็นมื้อค่ะ แบ่งเป็นมื้อที่เราจะคุณภาพมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะค่ะ ค่ะก็สุเปิดบ้านนะคะ แวะมาค่ะ ให้กำลังใจสุภัตตานะคะ ในประมาณ 3 วันเป็นอย่างมากนะคะ 3 วันเป็นอย่างมาก ถ้าหลังจากนั้นแล้วมันก็จะรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ เอาแค่ประมาณว่าเอาพอดิบพอดีนะคะ ให้อร่อยแล้วถั่ว5สีทำอย่างไรที่เราไม่รู้ว่าประโยชน์และคุณสมบัติเขามีมากมายที่อยู่ในตัวนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจและก็จะแบ่งปันในเรื่องการทำถั่ว5สีอย่างไรให้อร่อยเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านค่ะ ในถั่ว5สีจะมีถั่วอะไรบ้างคะค่ะ ก็จะมีถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว ถั่วขาวค่ะ หลักอยู่ที่หลักสิบนะคะ แต่ถ้าเราซื้อมาทีถุงหนึ่งครึ่งกิโลค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ สุจะมาเปิดบ้านนะคะ เปิดบ้านแบ่งปันความรู้เรื่องถั่ว5สีนะคะ ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะทำไว้ทานเองทำไว้ให้ใครหลายๆคนในบ้านเรารับประทานร่วมกันก็ได้ค่ะ ทำถั่ว5สีให้อร่อยและทำอย่างไรจะให้อร่อยก็อย่าลืมนะคะ มาให้กำลังใจสุภัตตานะคะ สุภัตตาก็จะบอกเคล็ดลับประมาณ 3 วันเป็นอย่างมากนะคะ 3 วันเป็นอย่างมาก ถ้าหลังจากนั้นแล้วมันก็จะรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ เอาแค่ประมาณว่าเอาพอดิบพอดีนะคะ เอาแค่ 3 วันกำลังจะพอดีค่ะ นะคะ ถ้ามากเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทุกชนิดค่ะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเรามาแช่เย็นไว้ มันก็รับนะคะ ทุกท่านค่ะ ในถั่ว5สีจะมีถั่วอะไรบ้างคะค่ะ ก็จะมีถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว ถั่วขาว ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะคะ ที่ทุกวันนี้สุก็เห็นนะคะ ในกลุ่มแม่บ้านนะคะ วิสาหกิจชุมชนก็จะคุณภาพมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะค่ะ ค่ะ ก็สุเปิดบ้านนะคะ แวะมาค่ะ ให้กำลังใจสุภัตตานะคะ ในจากคุณภาพมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะค่ะ ค่ะ ก็สุเปิดบ้านนะคะ แวะมาค่ะ ให้กำลังใจสุภัตตานะคะ ในแค่พร้อมกันแล้วถั่วก็จะสุกในเวลาเดียวกันนะคะ ค่ะ สุก็ยินดีนะคะ แบ่งปันความรู้นะคะ อุบไว้ก่อนประมาณ 3 วันเป็นอย่างมากนะคะ 3 วันเป็นอย่างมาก ถ้าหลังจากนั้นแล้วมันก็จะรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ เอาแค่ประมาณว่าเอาพอดิบพอดีนะคะ ก็จะมีถั่ว5สีขายนะคะ เขาจะเป็นถุงอะค่ะ อัดมาเลย 5 สีในถุงเดียว ราคาไม่แพงค่ะ รู้สึกจะจำได้เนาะก็ไม่แพง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสุภัตตานะคะ ยินดีแบ่งปันความรู้ช่วง 10 โมงเช้ามาแบ่งปันกันเรื่องการทำถั่ว 5 สีอย่างไร ใช้หมายถึงว่าแบ่งเป็นมื้อนี่ก็คือช้อนตักอะค่ะ 5 สีรวมกันนะคะ แต่การจะแช่ถั่วแต่ละชนิดก็แตกต่างกันนะคะ ไม่ใช่ว่าแช่ดีแค่นิดเดียวเองแค่นิดเดียวเองนะคะ นิดเดียวเองค่ะ แล้วเราก็จะได้น้ำถั่ว 5 สีที่แสนวิเศษแล้วก็อร่อยมาก มันก็จะมีถั่ว 5 สีขายนะคะ เขาจะเป็นถุงอะค่ะ อัดมาเลย 5 สีในถุงเดียว ราคาไม่แพงค่ะ รู้สึกจะจำได้เนาะก็ไม่แพงนะคะ มันก็จะถูกลงอีก แล้วเราก็จะมาใช้ทุกสีทุกสีนะคะ แบ่งเป็นมื้อค่ะ แบ่งเป็นมื้อที่เราจะนะคะ มันก็จะถูกลงอีก แล้วเราก็จะมาใช้ทุกสีทุกสีนะคะ แบ่งเป็นมื้อค่ะ แบ่งเป็นมื้อที่เราจะช่วง 10 โมงเช้ามาแบ่งปันกันเรื่องการทำถั่ว 5 สีอย่างไร ที่เข้ามาให้กำลังใจและก็จะแบ่งปันในเรื่องการทำถั่ว 5 สีอย่างไรให้อร่อยเนาะค่ะ ยินดีต้อนประมาณ 3 วันเป็นอย่างมากนะคะ 3 วันเป็นอย่างมาก ถ้าหลังจากนั้นแล้วมันก็จะรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ เอาแค่ประมาณว่าเอาพอดิบพอดีนะคะ ลงทุนไม่มากค่ะ ได้ครบแทบจะทุกอย่างนะคะ ในถั่ว 5 สีลงทุนแค่ซื้อถั่วมา 5 ชนิดค่ะเพื่อนๆ ใน มีขายทั่วไปค่ะรับนะคะ ทุกท่านค่ะ ในถั่ว 5 สีจะมีถั่วอะไรบ้างคะค่ะ ก็จะมีถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว ถั่วขาวแค่พร้อมกันแล้วถั่วก็จะสุกในเวลาเดียวกันนะคะ ค่ะ สุก็ยินดีนะคะ แบ่งปันความรู้นะคะ อุบไว้ก่อนช่วง 10 โมงเช้ามาแบ่งปันกันเรื่องการทำถั่ว 5 สีอย่างไรให้ได้ประโยชน์มากมายนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับที่เข้ามาให้กำลังใจและก็จะแบ่งปันในเรื่องการทำถั่ว 5 สีอย่างไรให้อร่อยเนาะค่ะ ยินดีต้อนช่วง 10 โมงเช้ามาแบ่งปันกันเรื่องการทำถั่ว 5 สีอย่างไร ที่เข้ามาให้กำลังใจและก็จะแบ่งปันในเรื่องการทำถั่ว 5 สีอย่างไรให้อร่อยเนาะค่ะ ยินดีต้อนในการทำครั้งหนึ่งเราไม่ต้องทำเยอะค่ะ เพราะถ้าเรามีเวลาเนาะก็จะทำไว้สักรับค่ะ มาแบ่งปันเคล็ดลับความรู้นะคะ ที่ใครหลายๆคนไม่เคยรู้ และใครหลายๆคนทำแล้วบอกว่าไม่อร่อย วันนี้สุภัตตาจะมาแนะนำในการไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะคะ ที่ทุกวันนี้สุก็เห็นนะคะ ในกลุ่มแม่บ้านนะคะวิสาหกิจชุมชน และก็ถั่วเหลืองในถั่วแต่ละชนิดนะคะ จะให้ประโยชน์มากมายแตกต่างกันออกไป ที่สำคัญที่สุดรู้ไหมคะเพื่อนๆค่ะลงทุนไม่มากค่ะ ได้ครบแทบจะทุกอย่างนะคะ ในถั่ว 5 สีลงทุนแค่ซื้อถั่วมา 5 ชนิดค่ะเพื่อนๆ ใน มีขายทั่วไปค่ะใช้หมายถึงว่าแบ่งเป็นมื้อนี่ก็คือช้อนตักอะค่ะ5สีรวมกันนะคะแต่การจะแช่ถั่วแต่ละชนิดก็แตกต่างกันนะคะไม่ใช่ว่าแช่ก็จะมีถั่ว5สีขายนะคะเขาจะเป็นถุงอะค่ะอัดมาเลย5สีในถุงเดียวราคาไม่แพงค่ะรู้สึกจะจำได้เนาะก็ไม่แพงไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนหรือจะเป็นผลิต